สวัสดีค่ะ ครูนันมาแล้วค่ะครูนันมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ครูมากินบิงซูนะคะร้านสวิตการ์เด้นค่ะอยู่ชั้น1 Terminal 21 โคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ครูสิมาบอกเรื่องความรักค่ะความรักผู้ใดมีความรักยกมือขึ้นผู้นั้นก็มีความรักค่ะ มีความรักกับทุกคนใน YouTube กับนักเรียนกับพี่น้องญาติๆเท่านี้แหละค่ะมีความรักนะคะความรักนี่ สำคัญนะคะความรักนี่สำคัญคนอยู่ได้เพราะมีความรักนี่แหละค่ะถ้าเรามีความรักให้กันเราก็จะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะผู้เมื่อนั้นผู้ดูรายการ Club Friday นะคะนักเรียนค่ะ Club Friday ความรักไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะผู้หญิงกับผู้ชายหรือผู้ชายกับผู้หญิงนะคะเกิดขึ้นระหว่างผู้ชายกับผู้ชายก็มีค่ะระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงก็มีค่ะความรักนะคะมันไม่จำกัดเพศวัยนะคะ วันนั้นคุณครูนันมา ดู Club Friday ใช่ไหมคะนางสาวไทยนะคะนางสาวไทยนะคะเจี๊ยบนะคะคุณเจี๊ยบนางสาวไทยปี49นะคะเหมือนทอมใช่ไหมคะเป็นเหมือนคนเป็นทอมใช่ไหมคะ คนสวยก็ระบบนางสาวไทยเราก็บอกว่าตอนเด็กๆวัยรุ่นน่ะเขาไม่ได้รักผู้หญิงนะคะเขารักผู้ชายค่ะ รักผู้ชายแบบไหนรักครั้งแรกนะคะเห็นเขาซื่อๆกับหัวใจลนตุ๊บไปเมื่อยเห็นเขาซื่อๆก็อ่อนล้าอ่อนแรงความรักแบบวัยรุ่นความรักแบบรักครั้งแรกนะคะรักแบบ ใสๆนะคะอันวัยรุ่นมีความรักด้วยค่ะเด้อเห็นใบไม้ร่วงเห็นใบไม้ร่วงก็หัวค่ะเห็นใบไม้ร่วงก็ยิ้มค่ะคนมีความรักอะคนเด็กหน่อยเป็นวัยรุ่นนะคะใบไม้เคลื่อนไหวก็ยิ้มค่ะคนมีความรักใช่ไหมคะดังนั้นความรักนี่สำคัญนะคะทำให้คนมีความสุขนะคะ ความรักแบบไหนก็ได้ค่ะทีนี้คุณเจี๊ยบรัตนาที่ว่าเป็นนางสาวไทยปี49นะคะมาออกเลยขับไปเดี๋ยวครูชอบนะคะคุณครูเป็นแฟนคลับเพราะว่าน้องเขาสวยนะคะแรกๆเขาเลยเขาชอบผู้ชายนะคะเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงต่อมานะคะท่านผู้ชมคะ เคยมีผู้ชายคนหนึ่งรักเขามากรักเขามากเลยค่ะ รักมากทีนี้เขาทำยังไงรู้ไหมคะ เอาใจเขาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเอาใจผู้ชายเนี่ยเอาใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏว่าบางทีเนี่ยเขาเอาใจหลายทำกับข้าวให้กินก็ไปเทกับข้าวทิ้งความที่ตัวเองเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ทีนี้พอต่อมาเขาก็ทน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 อยู่กับเจี๊ยบละนะเจี๊ยบนี่นะคะทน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 อยู่กับนางสาวเขาเป็นผู้ชายนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมา เขาไปค่ะเขาไปเลยค่ะเขาไม่ทนค่ะเขาหนีเลยค่ะเขาไปทีนี้นางก็มาสำนึกได้ว่าโอ้ถ้านางไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นน่ะ ก็คงยากเพราะไม่มีใครเอาใจนางแบบคนนี้นะคะนางก็เลยจะไปของ้อคืนดีนะคะของ้อคืนดีกับแฟนนะคะ ก็ง้อทุกสิ่งทุกอย่าง กราบก็กราบ นะใครเคยง้อแฟนแบบลงไปกราบหาดอกไม้ธูปเทียนลงไปกราบบางนางสาวไทยเราง้อมาแล้วนะคะแบบนั้นแล้วก็จะจัดทำลูกโป่งทำเซอร์ไพรส์ทุกอย่างพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้เขากลับมารักเราอีกค่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เขาหมดรักแล้วเขาไม่กลับมาแล้วค่ะเขาหมดรักแล้วค่ะก็คงทนนางสาวไทยเราจนวินาทีสุดท้ายนะคะเขาก็เลยไปจากนางสาวไทยเรานะคะปรากฏว่า มีคนทำลูกโป่งที่ว่านางจะเอาไปง้อนะคะ มาบอกว่า จะไปง้อทำไมเขาไม่กลับมาหรอกว่าอย่างนั้นไปบอกนางก็เลยมากลับมาชอบ คนที่ทำลูกโป่งเนี่ยครับเป็นผู้หญิงค่ะเห็นไหมคะความรักเปลี่ยนได้มาเขาเคยชอบผู้ชายเขาก็กลับมาชอบผู้หญิงได้ค่ะเห็นไหมคะ ความรักเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันทุกเวลานะคะท่านผู้ชมค่ะฉะนั้นความรักสำคัญค่ะ มันก็ดีหมดแหละความรักนะคะดีความรักเนี่ยสวยงามนะคะ จะรักเพศไหนก็ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่จำกัดเพศแล้วนะคะ ค่ะเห็นไหมคะจากเคยรักผู้ชายก็มารักผู้หญิงได้เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะความรักแค่นั้นเวลามันหมดใจเนี่ยไปง้อเท่าไหร่เขาก็ไม่กลับคืนมาแล้วค่ะไม่ต้องไปง้อค่ะถ้าเขาหมดใจแล้วเขาไม่มาแล้วค่ะนะคะคุณครูนันเคยมีญาติเป็น สาวไม่แต่งงานนะคะคุณครูถามว่าอ้าวเธอนางชื่อนางนะนางไม่เคยมีแฟนเลยเหรอไม่มีคนมีความรักเลยเหรอมีบอกว่า เคยมีความรักนางเป็นลูกผอ.นะคะญาติคุณครูเป็นลูกผอ.ไม่แต่งงานนะคะแต่เดี๋ยวนี้ทำแต่บุญค่ะเดี๋ยวนี้นะคะชอบซื้อหวยกัน <laughs> นางชอบเล่นหวยแล้วนางก็ถูกบ่อยมากค่ะนางถูกหวยบ่อยมากครูถามว่าเอาเราไม่เคยมีแฟนเลยเหรอครูถามนางบอกว่าเคยมีแฟนเคยมีคนมาจีบเยอะสมัยสาวๆนะคะนางเป็นลูกผอ.นะ เดี๋ยวนี้คนที่มาจีบก็เป็นผอ.หมดแล้วนางว่านะคะนางบอกว่าทำไมเราไม่รักเวลาเขามารักเนี่ยนางไม่ได้รักเขาค่ะแต่เวลาเขาไม่รักนางจะรักเขาคือความรักมันเกิดขึ้นคนละครั้งคนละทีนะคะมันก็เลยไม่มา บรรจบพบกันนะคะฉะนั้นความรักนะคะ บางทีก็รักไม่พร้อมกันบางทีเขารักเราไม่รักบางทีเรารักเขาไม่รักเขามีคนอื่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนนางสาวไทยนะคะพอเขารักนางก็ ไม่ได้รักเขาเท่าไหร่ไม่สนใจเขาพอเขาจะไปนางจะไปรักเขาคืนเขาก็ไม่เอาแล้วค่ะเขาก็ไปจากเราฉะนั้นความรักนะคะเมื่อมันจางเมื่อมันหมดรักแล้วมันกลับมาไม่ได้นะคะฉะนั้นเวลารักกันนะคะต้องดูแลกันดีๆนะคะดูแลกันนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ให้รักกันแบบเพื่อนนะคะ อย่าขี้หึงนะคะห้ามหึงเด็ดขาดนะคะห้ามหึงเด็ดขาดค่ะรักด้วยความเมตตานะคะมีความรักต้องมีความเมตตานะคะมีความรักต่อกันต้องมีความเมตตานะคะ ฉะนั้นอย่าหึงนะคะห้ามหึงนะคะให้รักแบบมีเมตตานะคะเห็นไหม ใครฮะ ที่ดังๆอยู่เดี๋ยวนี้ ธัญญานะคะธัญญาเห็นไหมคะแฟนเขาจะไปมีคนอื่นเขาก็ยอมนะคะแต่ว่า รักแบบมีเมตตาคือบางทีคนเจ้าชู้มันก็หยุดไม่ได้แต่ว่าแฟนเขาเนี่ยรับผิดชอบครอบครัวดีใช่ไหมคะรับผิดชอบลูกดีอะไรดีใช่ไหมคะที่ออกข่าวตรงนี้ค่ะ เขาก็รับได้ค่ะเห็นไหมคะต้องรักแบบมีเมตตาค่ะแล้วเราจะอยู่ด้วยในโลกใบนี้ได้ค่ะถ้าแผ่เมตตานะคะใครมีแฟนเจ้าชู้ก็แผ่เมตตาให้เด็กของแฟนเรานะคะแผ่เมตตาให้เขาเลยค่ะบางทีเขาก็ไม่อยากมาเป็นอย่างนี้หรอกแต่เขาขาดเงินนะคะบางทีเขาต้องมาทำตัวแบบนี้แต่ถ้าคนไหน เป็นเด็กของคนรวยแล้วก็ไปละลานลูกเขาละลานเมียเขาเงี้ยไม่ได้นะคะเราต้องรู้จุดของเราค่ะเราต้องมีจุดยืนของเราค่ะห้ามไปละลานเมียหลวงนะคะ <laughs> ห้ามไปละลานเมียหลวงนะคะบางทีเมียหลวงแบบธัญญาเห็นไหมคะเก่งมากนะคะธัญญาคุณยกนิ้วให้เลยกูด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 เลยค่ะธัญญาครูก็เป็นแฟนคลับธัญญานะคะเห็นไหมคะเก่งไหมคะเห็นไหมคะออกข่าวอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะเก่งค่ะเขารักแบบมีเมตตาเขารักสามีเขาแบบมีเมตตาเพราะว่าสามีเขาเป็นคนใจดีแล้วคนดูแลเขาดีเขาก็ไปหาใหม่ก็ไม่ได้แบบนี้นะคะฉะนั้นนะคะต้องรักแบบมีเมตตานะคะท่านผู้ชมคะ รักแบบมีเมตตาค่ะความรักสวยงามค่ะเกิดขึ้นทุกเพศทุกวัยนะคะ นะแต่ว่าถ้าเขาหมดใจแล้วเราอย่าไปวิ่งตามเขานะคะเขาไม่กลับมาหรอกค่ะ นะคะนานแล้วนะคะในคนปิดกล้องครูไปไหนเนาะคนปิดกล้องครู <laughs> เอามาแล้วมาแล้วกี่นาทีแล้วครับ กี่นาทีแล้วนานได้ยัง โอเคนะคะโอเคนะคะคุณนันไปก่อนนะคะต้องรักแบบมีเมตตาให้อภัยกันนะคะให้อภัยคนที่เรารักค่ะสวัสดีค่ะ
ได้โอเคครับ
คุณนันยังไม่กินให้ดู